วันนี้เป็นไง
ครับ
จัดให้แจ่มโบ๊ะชุดใหญ่
นะ
นายเห็นเต็มๆนายถึงก็ตาใส
<laughs> โอ้โห
ใจคอเขาโหดเหี้ยมเหลือเกิน
<laughs>
คุณพีรพงษ์
ครับ
นี่ไอเชษไปล้วงคออยู่นะ
<laughs> เออ อันนี้หัวเดี่ยว
ทำไมตัวนี้ผมมองรถหัวเดี่ยวแล้วมันสวยวะ
สวยมันสวยมานานแล้ว
ใช่ไหมมันดูมินิมอลดีนะ
ครับ
เออเมื่อก่อนชอบเอ่อ cab นะ ตอนยุคใหม่ๆที่ cab มา Toyota Mighty X อ่า
ใช่ใช่ใช่
ชอบมาก
อ่า
แล้วก็ไม่ชอบไอ้ Double Cab นะที่เป็นสี่ประตู เพราะมันดูแบบดูครอบครัว
อ่าวัยรุ่นไม่ชอบ
เออแล้วก็มียุคนึงแบบเอออยู่ดีๆก็ชอบ Double Cab
อ่า
เพราะว่าเอ้ยมันสี่ประตูมัน in trend ใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนเนี้ยกลับเป็นชอบหัวเดี่ยวไม่รู้เป็นอะไร
อ่า แล้วหัวเดี่ยวถ้าแบบกดโหลดต่ำๆนะสวยมากมันแบน
ใช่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 
แบนติดพื้น
แล้วข้อดีของวัวเดี่ยวนะ แอร์เย็นโคตรไวอ่ะ
<laughs> ห้องโดยสารมันเล็ก
เล็กอ่ะเออ
อ่า หมายเลขหนึ่งสามหนึ่งครับ นันทวัฒน์วิจิตรเนตรครับช่างนุกกำแพงแสน เสียหนุ่ยรถเกี่ยว ออฟเทอร์โบบ้านโป่งครับ เวลา ไม่พูดถึงดีกว่ามาดูรันนี้ครับ ต้องเร็วกว่า เก้าจุดสี่เก้าเจ็ด ครับ
จ้ะ
เก้าจุดสี่หนึ่งเจ็ด ครับ
อืม
ถึงจะไปยืนหนึ่ง ออกไปแล้วโอ้โหเนียนเนียน เก้ามีไหม เก้ามีสิ โอ
อืม้เก้าแปดเจ็ดห้าครับ
ย เก้าจุดแปดเจ็ดห้าครับ เก้าแปดเจ็ดห้า ตอนนี้อยู่อันดับสี่ครับ อยู่อันดับสี่
นี่วิ่งไปสองคันไม่มีเวลาเลย
ใช่
เก้าแปดเจ็ดห้า อยู่อันดับสี่ก็หมายความว่าถีบคุณวรวุฒิสุขิตาลงมา
ครับคุณวุฒิครับ มาอยู่อันดับห้า
อืม